ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เฮติ ประเทศที่เลือกตั้งได้พระ รัฐประหารได้มาเฟีย จังหวะอลหม่านนี้มีจุดเริ่มต้นเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ซึ่งเป็นปีที่เฮติจัดการเลือกตั้งอย่างเสรีครั้งแรก ชองเบอร์ทรองอลิสตีด อดีตนักบวชสายยุติธรรม ขวัญใจคนรากหญ้า ได้รับเลือกเป็นประธานาธิบดีด้วยคะแนนเสียงถล่มทลาย อลิสตีดมีจุดยืนว่าความรวยเป็นบาป และจะปฏิรูปกองทัพ ปราบคอร์รัปชัน เพื่อให้รัฐได้ช่วยคนจนอย่างเต็มที่ คนจนในเฮติดีใจได้ เจ็ดแปด เดือน ฝั่งทหารไม่อาจทนได้อีกต่อไป เลยจัดรัฐประหารให้ จนอริสติดต้องหนีหัวซุกหัวซุนออกนอกประเทศ แล้วพวกที่มาทำหน้าที่แทนก็เป็นกลุ่มทหารที่ซี้กับมาเฟียท้องถิ่นและเครือข่ายยาเสพติด หลังจากนั้นเฮติก็เข้าสู่ยุคมืดที่แท้ทรู ประชาชนโดนกดขี่ นักข่าวหาย คนตายเป็นเบือ เศรษฐกิจพังยับ แต่ทหารรวยเอารวยเอา ขอประกาศอีกครั้งว่าเรื่องที่กำลังเล่าเกิดขึ้นที่เฮติ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ อริสตีดได้รับความช่วยเหลือจากสหรัฐอเมริกา เลยได้กลับมาดำรงตำแหน่งอีกครั้ง แต่พอได้รับเลือกอีกก็ถูกบังคับให้ออกจากตำแหน่งอีก หลังจากนั้นเป็นต้นมากลุ่มติดอาวุธที่มีอิทธิพลก็ครองประเทศ ถึงแม้จะมีรัฐบาลแต่ก็อ่อนแอ ต้องเผชิญปัญหาคอร์รัปชัน ความยากจน อาชญากรรม และภัยธรรมชาติ ประชาชนเดือดร้อนไปตามๆกัน เรื่องราวที่เกิดขึ้นในเฮติให้บทเรียนเราว่าประชาธิปไตยไม่อาจเติบโตได้ในประเทศที่กองทัพและอิทธิพลนอกระบบไม่ยอมสละอำนาจ